โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้ผมแอลนะผมก็อยู่นี้อยู่ในเกม Iruna online เหมือนเดิมนะครับผม เนื้อหาในวันนี้นะผมก็จะเกี่ยวกับของอาชีพพิเศษนะผมที่เราทำคาไว้เนาะก็สองคลิปที่แล้วเราทำของนักรบไปกับนักเวทไปแล้วนะครับผม ทีนี้มาถึงตาของอาชีพพิเศษแล้วผมอาชีพพิเศษจะมีทั้งหมดสี่อาชีพนะผมก็จะมีนินจาซามูไรนักดนตรีนะผมแล้วก็ นักแปรธาตุนะผมจะมีสี่อาชีพนี้นะผมเป็นอาชีพพิเศษ อาชีพพิเศษเงื่อนไขในการผ่านของอาชีพนี้ก็คือเลเวลหนึ่งร้อยนะผมก็สามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพพิเศษได้เลยไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพไหนมาก่อนไม่ว่าจะเป็นอาชีพนักรบมาก่อนหรือนักเวทมาก่อนเราสามารถเปลี่ยนทัพได้เลยนะผมอาชีพพิเศษสามารถเปลี่ยนได้ตลอดนะผมอืม แต่เงื่อนไขหลักๆก็คือเลเวลหนึ่งร้อยขึ้นไปแล้วนะครับผม นั่นเองนะครับ แล้วก็ของ quest ต่างๆก็จะไปหาตาม เอ็น พี ซี ที่เมืองต่างๆอย่างนินจาก็อยู่เมืองมินาวระนะผมกับซามูไรนะผมอยู่มินาวระเหมือนกัน นักดนตรีอยู่เออร์แบนนะผมตรงร้านเหล้าเนาะไอ้ตรงนี้ผมจำไม่ได้ว่าร้านเหล้าไหนร้าน นั่นแหละตรงตรงร้านเหล้า นักแปลธาตุก็อยู่เออร์แบนเหมือนกันนะผมอยู่ตรงหอสมุดนะผมนะสามารถไปเปลี่ยนกันได้แล้วก็ข้อมูลเปลี่ยนต่างๆก็หาใน YouTube ได้เลยนะผมมีคนทำไว้แล้วนะครับ โอเควันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดีข้อเสียสำหรับอาชีพสี่อาชีพนี้นะผมว่า ทำไมมันถึงนิยมแล้วก็ข้อดีข้อเสียของมันมีอะไรกันบ้างนะผม อย่างแรกเลยนะครับผมสำหรับอาชีพนินจานะผมนินจาสามารถเล่นได้อยู่สองสายนะผมนะตอนนี้นะก็จะมีนินเวทครับผมแล้วก็นินคู่นะครับผมคู่พิเศษนะกายภาพนั่นเองครับผม ซึ่งนินเวทเนี่ยข้อดีของมันก็คือการทำ damage ได้ต่อเนื่องแล้วก็ เป็น damage ติดสถานะนะผมอืมใช่มันเป็น damage ติดสถานะซึ่งมันจะมีหลักๆจะมีเหน็บชาสายฟ้าดินน้ำนะผมเป็นพวก เป็นเวทท่าคล้ายๆกับพวกเขาหมังนะผมแต่เขาหมังมันจะเป็นเน้นลายชุดเดียวแต่ถ้านินจาจะเป็นการทำสถานะแบบแปะไว้แล้วก็ไล่วนเรื่อยๆวน loop นะผมอ่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะผมอาชีพนินจานะผม ซึ่งอาชีพที่นิยมนะตอนนี้นะผมว่าจะเป็นนินจาคู่นะผมคู่พิเศษอันนี้จะรุนแรงเน้นไปนาง burst damage ที่สูงนะผม เก็บบอสได้ในชุดเดียวนะผมแล้วก็มี skill ตัวรอดได้ก็จะเป็นหลบหลีกนะผมพวกนี้แล้วก็ทำ damage ได้รุนแรง ค่อนข้างเป็นตัวที่ one shot ได้หลายๆตัวเลยนะผมถ้าของถึงนะเออมันเป็นตัวที่ damage แรงมาก นะครับผมสำหรับนินคู่ ส่วนนินเวทก็คือจะตกลงมาหน่อยเพราะว่าความรุนแรงของมันค่อนข้างจะสู้ นินนินคู่ไม่ค่อยได้นะผมถ้าเอาแบบ one shot นะแบบเอาแบบ take เดียวอะเออมันจะสู้ไม่ได้แต่เรื่อง ดี พี เอส ค่อนข้างจะดีกว่านินคู่นะผมเพราะว่า ดี พี เอส ของไอ้นินเวทนะมันจะทำ damage ได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะผมแต่ของนินจามันจะเน้นทำเป็นแบบรอบเดียวนะผมก็คือรอบนึงเปลี่ยนรอบนึงเปลี่ยนนะผมจะมี cooldown เรื่องการทำ damage หน่อยมันทำไม่ได้รัวๆนะครับผม สำหรับนินจา ส่วนอาวุธคู่อะไรพวกนี้ก็สามารถเลือกได้หลายแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นคู่พิเศษหรือจะเป็นคู่ปกติก็ได้นะผม ก็จะเล่นสาย เอ จี ไอ เอ ที อาร์ คลีก็ได้นะผม เล่นได้หมดเลยนะ หรือคนจะบิ้วไปเล่นสาย damage แบบสุดสุดตัวเลยก็จะเป็น เอ ที อาร์ คลีนะผมนะ แล้วก็จะเป็น Dex แทนนะ ใช้เป็นคู่ ซีเรียสเอทนะผม อันนี้ก็จะรุนแรงนะผม แต่ก็ความเสี่ยงก็คือจะโดนทีเดียวร่วงเลยนะผม เพราะมันลด หลายๆอย่างนะผม แต่คู่นั้นค่อนข้าง damage สูงนะผม ส่วนนินเวก็ใช้พวกคาถาทั่วไปนะผม โอเคสำหรับนินจาก็จะมีประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะผม อาชีพมันค่อนข้างเล่นง่ายนะ skill ตัวรอดก็มีก็คือการแยกร่างอะไรนี้อยู่แล้วนะผม เราจะได้รู้กันเป็นอาชีพเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว เก้า ปีที่แล้วเป็นอาชีพที่โคตรนิยมนะผม แล้วก็ เป็น top เซิร์ฟนะผมนะตอนนั้นนะ มีนินจาก็คือเราเล่นได้ทุกอย่างนะผม มีเก้าร่างนะ แต่ณปัจจุบันนะผมนินจาตอนนี้ nerf เหลืออยู่แค่ สามร่างนะผม เดี๋ยวในอนาคตมี skill ใหม่เข้ามาจะแยกได้สิบสองร่างนะผม เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะผมเนาะ ตอนนี้ก็เล่นไปก่อนสามร่างนะผม โอเค ต่อมานะผมจะเป็นซามูไรนะผม ซามูไรเนี่ยเป็นอาชีพที่ผมยังไม่เคยเล่นแล้วก็ไม่เคยปั้นมาก่อนนะ แต่พอทราบข้อมูลจากผู้เล่นคนอื่นแล้วก็ผู้เล่นใน Discord ของเรา community เราค่อนข้างจะแบบอวยซามูไรแล้วก็อยากดูซามูไรมากนะผมว่าเออซามูไรเป็นยังไงอยากอยากให้ผมเล่นอยู่เหมือนกัน แต่ คือด้วยความที่เมลผมเต็มนะผมไม่รู้จะเล่นอะไรไงนะ แต่ก็มันก็ไม่ใช่แนวผมอยู่ดีนะ แต่ก็จะบอกให้ว่าเออ หลักๆมันจะมีอยู่สองสายนะผม อ่า มันจะมีสายพวกตีปกตินะผมมีชิบูจินไลอ่ะ สายตีปกติกับสายเคาน์เตอร์นะผมแบบ อ่า พวกสายตีปกติสายเคาน์เตอร์พวกนี้นะผมมันจะมีแบบ passive ของมันอยู่ในตัวอยู่แล้วผมผมชื่อจำชื่อไม่ได้แต่ก่อนมันจะเป็น skill นิยมของนางแอ่นหวนกลับเออสมัยนั้นนะ เดี๋ยวนี้จะมี skill พวกไอ ไอเขาเรียกว่า skill อะไรนะ skill เคาะนะผมมันเป็น skill สาย skill แต่ที่ที่วัดกันมานะผมสาย skill จะสู้สายตีไม่ได้นะ เพราะสายตีจะค่อนข้างจะ โอ พี กว่าแล้วก็ทำ damage ได้เร็ว อืม ได้เร็วนะครับผม แล้วก็ ดี พี เอส สูงกว่าด้วยนะผม สาย skill ก็เลย drop ลงมานิดนึง แล้วก็สาย skill อะมันค่อนข้างข้อเสียก็มีอยู่เหมือนกันนะผมก็คือ skill มานง mana เนี่ยเราต้องไปทำเซตอะไรมาด้วยนะผม เพื่อ ทำให้มัน damage แบบแล้วก็ระยะเวลาของ skill ผมจำชื่อไม่ได้นะต้องขออภัยด้วยนะผม skill อะไรทุกอย่างเนี่ยที่มันจะอยู่ตาม max mana นะผมจำไม่ได้จริงเพราะผมไม่เคยเล่นนะ แต่ที่แต่มันเป็น skill ที่เอาไว้ตีนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเอาไว้ตีแล้วก็ตีเร็วด้วย แล้วก็เป็นอาชีพที่ของค่อนข้างจะแพงนะซามูไรนะอันนี้ต้องยอมรับนิดนึงว่าของมันค่อนข้างจะแพงนะ ถ้าเทียบกับนินจาแล้วนินจาจะใช้ของถูกกว่า แล้วก็งบประหยัดกว่าทั่วๆไปก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ซามูไรเนี่ยถ้าของไม่สุดก็คือ damage ก็ไม่ถึงเหมือนกันนะ อันนี้ต้องเข้าใจไว้นะตรงนี้นะผมซามูไรมันใช้งบเยอะหน่อยนะผม ส่วนสายที่ผมแนะนำให้จะไปเล่นสำหรับทุกคนอยากจะลองเล่นสายไหนค่อนข้างจะเก่งกว่ากันก็แนะนำเป็นสายตีนะผมตีปกติอ่ะเออแต่ก็ต้องทำเซตไปสองเซตนะผมถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ส่วนสาย skill เนี่ยมันก็เล่นได้แต่มันก็จะไม่ค่อยพิ้วแบบแล้วก็ ดี พี เอส มันจะสูงสูงสู้ไม่เท่าสายตีปกตินะครับ นี่ก็เก็บไปพิจารณากันนะผม โอเค จบไปสำหรับของซามูไรเนาะซามูไรนี่ผมอาจจะมีอะไรแบบมันรายละเอียดเยอะนะผมแต่ ด้วยความที่ผมไม่เล่นผมอาจจะบอกไม่หมดนะครับผมแล้วก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับคนที่แบบยังไม่รู้จริงๆหรือว่าสำหรับคนที่เล่นซามูไรหรือ main ซามูไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะผมเพื่อบอกรายละเอียดให้เพื่อนๆทุกคนที่แบบเขายังไม่รู้เนี่ยเออได้ทราบกันดีนะผมคอมเมนต์ก็เป็นสิ่งที่แบบ ช่วยได้นะผมเรื่องนี้สำหรับคนที่แบบไม่เคยเล่นเขาจะได้มาอ่านแล้วเขาจะเข้าใจนะผมวันนี้ผมอาจจะแบบ ไม่ได้เล่นทุกอาชีพก็จริงนะผมแต่หลายๆอาชีพก็ผ่านมาหมดแล้วนะผมก็ เอาไว้ที่นี้ผมซามูไรต้องขออภัยด้วย โอเคมาต่อมาเป็นอาชีพที่ผมเล่นนะอันนี้คือนักดนตรีอ่านักดนตรีนี่โอ้โห เล่นได้หลายสายมากมันเป็นตัวที่แบบว่าโอ้โหจะไปเล่น damage เล่น tank เล่น support เล่นได้หมดเลยอะเออ ต้องบอกไว้ก่อนนะผมอาชีพนักดนตรีนะผมเป็นอาชีพที่ skill กด เกือบทั้งหมดนะผมอืม skill กดเยอะมาก passive จะมีอยู่แค่สี่ สี่ skill ห้า skill ไม่ไม่เกินนี้ผม passive ค่อนข้างจะน้อยมาก เผลอๆสองสาม skill เองครับผมนะ passive ของนักดนตรีค่อนข้างจะน้อยมากนะผมเป็นอาชีพที่ passive น้อยมากครับผมมี skill กดจะเป็นส่วนใหญ่นะผมอันนี้ต้องเข้าใจด้วยของนักดนตรีนะผมมันเป็นสาย support หรือว่าสาย หนุนหลังก็ได้หรือว่าทุกคน ที่ชอบเล่นกันนะตอนนี้ที่เห็นก็คือเล่นสาย damage กันนะครับผมแต่ส่วนตัวผมอะผมเล่นแท้งนะด้วยความที่ skill มันค่อนข้างจะโอ้โหมันไม่ใช่ heal อะมันเป็นการฟื้นฟูอัตโนมัตินะผมซึ่งมันไม่โดนตัด heal บอสบางตัวมี skill ตัด heal ก็คือ heal ไม่ขึ้น heal ทีละหนึ่งนะผมแต่ของไอของนักดนตรีเนี่ย เป็นการกดแล้วก็ฟื้นฟูอัตโนมัติแบบทีๆแบบรวดเร็วแบบทันทีนะผม มาเลย โอ พี กว่าแล้วก็ ไม่ถูกขัดด้วยการลดค่า heal นะผมตรงนี้ก็เลยเป็นข้อที่แก้ทางได้ อ่ะต่อมานะผมก็นักดนตรีสามารถแบ่งที่เล่นได้อยู่สามสายนะตอนนี้นั่นที่ผมทราบนะครับผม ก็จะมีสาย เอ ที เค นะผมหรือว่าสาย damage แบบกด skill burst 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 ไปวนวน skill ไปเรื่อยๆแล้วก็จบนะผมวนไปเรื่อยๆสายที่สองเป็นสายแท้งนะผมอันนี้ก็จะเน้นเป็นสะท้อนนะอ่าจะเน้นเป็นสะท้อนก็คือการยืน แล้วก็รับ damage มาแล้วก็สะท้อนกลับนะผมยืนบน skill เหมือนกันนะผมสองสายนี้ข้อแตกต่างไม่แตกต่างกันมากนะผมสายที่หนึ่งก็คือสายทำ damage แล้วก็ ยืนรับ damage เออนั่นแหละ สายที่สองก็คือเป็นการรับ damage อย่างเดียวนะผมแล้วก็ให้ damage ที่ตัวเองไอโดนมาสะท้อนกลับไปหาบอสนะผมประมาณนั้นนะแต่ก็ยืน chill อะ สายที่สามเป็นสาย support นะผมสายนี้ค่อนข้างจะ balance นะผมไม่อิงไปจาก สายไหนสายหนึ่งนะผมแล้วก็ ยืนง่ายนะผมจะแนะนำเล่นกับปาร์ตี้มากกว่านะผมเพราะว่า ตัวมันไม่ค่อยมีอะไรจุดเด่นมากนะผมอันนี้สายนี้ก็จะเป็น damage ในตัวก็ใช่อยู่แล้วก็เซตก็จะเป็นเซตดิสนะผมเซตอมตะอะไรพวกนี้เอาไว้ยืนคอยคอเพื่อนนะผมแล้วก็ช่วย support เพื่อนหลักๆประมาณนั้นนะครับผมสายนี้ก็ไม่ได้มีจุดเด่นอะไรมากเอาไว้ buff buff ของ drop ของอะไรพวกนี้ผมสาย support แต่ส่วนใหญ่นิยมจะนิยมสองสายก็สาย เอ ที เค กับสายแท้งนะผมเพราะว่า มันเลือดเยอะนะผมถ้าเล่นบิวดีๆแล้วก็ของสูงๆถึงๆนะ มันเลือดเยอะมากครับหลายแสนเลยอ่ะคือตีคู่กับ Paladin ได้สบายๆเลยนะผมสำหรับอาชีพนักดนตรี ส่วนข้อเสียของนักดนตรีเหรอน้องตีมันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะผมนักดนตรีก็คือ mana อาจจะไม่พอเราก็ต้องพกยานิดนึงเพราะว่าจริงอยู่ที่มันมี skill ฟื้นฟู mana นะอัตโนมัตินะผมแต่บางทีอ่ะ มันอาจจะฟื้นฟูไม่ทันหรือว่าโดนบอสตัด mana เราก็ต้องพกยาหน่อยนะผมสำหรับอาชีพนี้ พกยา mana รีเวต้าไอ รีเวต้าเลือดด้วยเหมือนกันนะผมไม่ใช่ว่าเราจะยืนได้ตลอดนะเราก็มีวน skill แล้วก็ต้องมีกดยาเพิ่มเลือดซะหน่อยนะผม ส่วน item ของสวมใส่นะผมสำหรับอาชีพนักดนตรีแล้วอ่ะ หลากหลากหลายมากครับผมเป็นอาชีพที่ไม่ค่อย fix ไอ ของนะผม ธนูดาบ คู่อะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะเพราะว่ามันแล้วแต่ตามสายของเรานะผมซึ่งแบบว่า เราจะเล่นสายไหนก็เลือกเล่นได้เลยเพราะว่า มันไม่อิงแล้วก็ไม่ล็อกว่าใช้อาวุธประเภทไหนแล้วค่อนข้าง damage ได้สูงกว่านะผมสำหรับนักดนตรีนะนักดนตรีใช้ได้อาวุธหลายประเภทมากแล้วแต่ความเหมาะสมสำหรับ ผู้ชมแต่ละคนที่ชอบใช้กันเลยผมอันนี้ก็ไม่มี fix อะไรมากนะผมเป็นอาชีพที่เล่นง่ายวน skill ไปเรื่อยๆ แล้วก็ยืนไปนะผมมันค่อนข้างเป็นอาชีพที่ยืนนานแล้วก็วน skill เรื่อยๆเรื่อยๆนะผม อาจจะปิดบอสทันทีก็ต้องต้องใช้ของหน่อยเพราะว่าต้องสองรัวเอาง่ายคือมันต้องแบบบิวแบบสุดมากนะผม แล้วก็เป็นอีกชี เอ้ยแล้วก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ต้องใช้เวลค่อนข้างสูงนะผม ขอบอกไว้เลยว่าว่าอาชีพพิเศษนะผมว่าหนึ่งสองสามสี่นะผมว่านินจาซามูไรนักดนตรีนักแปรธาตุอาชีพมันต้องใช้เวลสูงๆมากเลยผมไม่งั้นจะไม่สุดนะผม มันจะไม่เหมือนอาชีพหลักเขาอะไอ้พวกนี้มันมีอาชีพมันมี skill อาชีพช่วยอยู่แล้วนะผมแต่อาชีพพิเศษเนี่ยข้อแตกต่างคือ passive skill อะไรพวกนี้มันน้อยนะผมถึงเราทำ skill มาเพิ่มแล้วมันก็ไม่พอใช้อยู่ดีนะผมเพราะมันน้อยจริงๆ มันไม่มี skill เอาตัวรอดเยอะขนาดนั้นนะผมวันนี้ต้องเข้าใจหน่อยนะของถึงเวลต้องถึงด้วยนะ สำหรับนักดนตรีก็จบไปครับผมต่อมานะผมผมก็ข้ามมาเป็นนักแปลธาตุเลยเพราะนักดนตรีไม่น่ามีอะไรมากเข้าใจยากนะผมน่าจะ รู้ๆกันอยู่แล้วนะผม นักแปลธาตุนะผมอาชีพนี้ค่อนข้างจะนิยมเป็นเฉพาะบุคคลนะผมอ่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะอยากเล่นหรือว่าเล่นเป็นนะผม เพราะมันเป็นอาชีพที่เข้าใจยากนิดนึงแล้วก็ต้องใช้งบประมาณประมาณหนึ่งนะสำหรับการเล่น อาชีพนี้ อ่ะทำไมผมถึงบอกว่าใช้งบประมาณเพราะว่าอาชีพนี้ skill มันต้องซื้อเอานะผม การใช้ skill ทุกครั้งของมันก็คือเป็นการลด item หนึ่งหนึ่งอันนะผมนะ เราซื้อ item มาเก้าเก้าเก้ากด skill ทีนึงลดไปเหลือเก้าสิบแปดนะผมอ่า skill มันไม่ได้กดฟรีเหมือนอาชีพอื่นนะผมอ่ามันคือยาขวดยาซึ่งขวดยาแล้วอ่ะเราใช้เราก็ต้องหมดไฟถูกป่ะมันไม่ใช่ขวดยาที่เสกมาเรื่อยๆนะผมไม่เหมือน skill แบบที่ลด mana ทั่วๆไป skill นี้มันก็คือการใช้ขวดยาแทน skill นั่นแหละเออ ประมาณนั้นนะครับผมสำหรับ skill ของนักแปรธาตุ ซึ่ง skill ก็จะมีหาฝนต่างๆนะผมจุดเด่นของมันก็คือ ทำสถานะนะครับผมอืม damage สถานะข้อดีก็คือมันจะไม่ค่อยหักลบค่าเกราะครับผมมันจะเข้าเนื้อเลยนะผมนะไอ้พวกนี้นะ มันจะไม่ค่อยคำนวณความเสียหาย จากเกราะหรือว่าพลังป้องกันพวกนี้จะข้ามไปเลยนะผมมันจะไปติดตรงต้านสถานะนะผมอ่ามันจะไปติดตรงนั้นนะผมคิดคำนวณการต้านสถานะ ก็คืออย่างบอสตัว อ่าวีด้าผมยกตัวอย่างนะไม่ใช่ว่าทุกตัวนะผมว่าไม่ใช่ว่าบอสที่ผมบอกมาว่ามันต้านสถานะที่ผมยกตัวอย่างเฉยสมมติว่าวีด้าเนี่ยมีต้านทานพิษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมอ่ะเราใช้ skill พิษไปเนี่ยเออจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็จะเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผม damage ที่จะเข้าเนาะไอ้พวกนี้ก็จะเป็นรายบุคคลบัตรรายตัวบอสไปนะผมว่าตัวไหนมันต้านอะไรมั่งนะอันนี้ก็ต้องไปลองดูกัน skill ต่างๆของมันก็จะเป็นเน้นสถานสถานะซะส่วนใหญ่แช่แข็ง ทำเลือดไหลอ่า เลือดไหลนี่ผมจำไม่ได้มีเปล่าแต่ที่รู้ๆก็คือมีพิษ มีผลฟิตมีอัมพาตมีผลพิษอัมพาตนะผมหลักๆก็จะมีพวก skill สถานะติดเหวอนี่เออผมจำไม่ได้มันน่าจะมีนะติดเหวอแล้วก็มี skill ดูดเลือดในตัวนะผมก็บิวหลักๆก็คือจะบิวเป็นแท้ง แล้วก็ยืนนะผมสำหรับนักแปรธาตุจะบิวเป็นเล่นสายแท้งไปแล้วก็ยืน รับ damage นะผมแล้วก็คอยแปะสถานะแปะสถานะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแค่นั้นเองครับผมสำหรับอาชีพนี้มันไม่เข้าใจยากนะผมแต่ skill ของมันอ่ะมันจะต้องมีการคำนวณจากค่า ผลิตด้วยนะผมอ่ามัน skill มันจะแรงขึ้นตามค่าผลิตนะผมซึ่งยิ่งผลิตสูง damage ก็ยิ่ง up ขึ้นนะแต่มีผลมากไหมก็ไม่มากแต่พอสมควรนะผมสำหรับคนที่ทำผลิตไปด้วยแล้วก็เล่นอาชีพนี้ไปด้วย damage ค่อนข้างจะรุนแรงรุนแรงกว่าปกติทั่วๆไปนะผมก็ง่ายได้ buff มาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรมาเนี้ยก็ถือว่าได้ช่วยนะผมแต่ก็แลกเปลี่ยนก็คือต้องใช้ เราต้องปั้นเวลผลิตด้วยนะผมซึ่งใช้เวลาพอสมควรนะกว่าจะเวลตันหรือเวลสองร้อยเนี่ยมันใช้เวลานานพอสมควร อันนี้ก็ต้องเลือกดูอันว่า จะเล่นจริงเปล่าเพราะว่าผมอย่างที่ผมบอกไปว่าแปรธาตุเป็นอาชีพที่ใช้งบสูง ก็คืองบนี่ไม่ได้ซื้อของใส่นะซื้อ M อ่าต้องซื้อ M มันเป็นอาชีพใช้เงินอ่ะใช้เงินในเกมมาสูงครับผมอืม ส่วนขวดยาเนี่ยเราถ้าเราไม่ซื้อได้ไหมเราสามารถผลิตเองได้นะผมในการผลิต เวลตามเวลนะผมสามสิบ หกสิบ เก้าสิบมันก็จะมีพวกนี้เว้นๆไปก็ลองไปหาผลิตเอาดูแล้วก็ลอง ทำดูนะผมว่าเออมันสนุกแล้วก็ผ่านเคสที่ตัวเองจะเล่นได้ไหม ส่วน item นะผม item พวกนี้ก็จะบิวเป็นแท้งอย่างที่ผมบอกไปบิวเป็นแท้งต้านสถานะนะผมแล้วก็เอาไว้ยืนเลือดเยอะๆนะผมทำเป็นเซตดิสไว้เซต ต้านไว้นะผมประมาณนี้นะผมตัวมันไม่ได้มี damage จากการใช้ skill นะผม อาวุธพวกนี้มันจะไม่ส่งผลทำให้ skill แรงขึ้นอะไรขึ้นเลยนะผมก็หลักๆก็จะน่าจะแบบยืนแท้งไปดีกว่า เอาแบบบวกค่า resistance อะไรต่างๆค่าต้านสถานะอ่าอะไรชุดดิสเอ่อ แล้วก็มูนเนี่ยเออโลดิสเนี่ยไอพวกนี้ใช้ใช้ไปผมว่าเป็นเซตที่ basic อยู่แล้วแล้วก็เล่นง่ายด้วย พอ damage ของมันมาจากสถานะค่าสถานะต่างๆนะผมอืม มันก็แรงในตัวอยู่แล้วนะผมอาชีพนี้ก็อัพเป็นพวกเลือดนำๆไว้นะผม อินวิทนะไอพวกนี้ที่ผมทราบๆอยู่ก็อินวิทเด็กนะผม ประมาณนี้เนาะสามเส้นที่เราใช้กัน ส่วนคนเล่นสาย เอ ที เค ผมว่าโอ้ยผมยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่ก็แปะสถานะแล้วก็ยืน ยืนเซิงๆอ่ะเออ ไม่มีอะไรมากยืนแปะยืนแปะเป็นแปะอย่างนั้นอ่ะ แล้วก็อาชีพเนี้ยมี skill ชุบหมูด้วยนะ ผมจำไม่ผิดจำได้ว่าชุบหมูปะวะ เออแต่ผมจำไม่ค่อยได้ว่ามันสับสนกับ Servant เหมือนกันอาชีพมันคล้ายๆกันพอสมควรนะสำหรับนักแปรธาตุ อาชีพนี้มันไม่ค่อยได้ support อะไรมากนะผมหลักๆก็แปะสถานะให้เพื่อนนั่นแหละ อืม แปะให้เพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนตีครับผม ก็ยืนดึงบอสให้เขาก็ได้เออ skill มันค่อนข้างจะเทพอยู่แล้วนะ ไม่ค่อยคำนวณเกาะอะไรด้วยนะผม ก็ยิ่งช่วงบอสหลังๆจะมีค่าต้านสถานะ อ่ะเราต้องเข้าใจค่าต้านสถานะกับต้านพวก รีไอ stat ต่างๆก่อนนะผม อย่างเช่นบอสต้านพิษอะไรพวกนี้ อันนี้ก็คือแยกไปนะผม ต้านสถานะก็คือการโอกาสติดนะผม อย่างเช่นไอ้บอสหลังๆเนี่ยโอกาสติดสถานะสตอง stun อะไรพวกเนี้ยมันก็จะแบบบวกขึ้นกว่าเดิมนะผมอย่างนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะก็คือมีโอกาสที่เราแบบ skill พิษเราอาจจะไม่ติดเราก็ต้องใช้ซ้ำจนกว่าจะติด ประมาณนั้นนะสำหรับ skill พวกสถานะพวกนี้เราก็ต้องไปเรียนรู้ในเกมนะผมแล้วก็ข้อมูลในเว็บมันก็มีบอกไม่หมดหรอก เราก็ไม่รู้ทั้งหมดหรอกว่าเออสถานะในเกมมีอะไรบ้างนะ ว่ามีสถานะรับรับข้ามสถานะมันจะไม่เป็นรูปไอคอนนะแต่เรารู้อยู่เนี่ยมันเป็นหน่วยในเกมนะผม โอเคก็มีประมาณนี้แล้วกันสำหรับนักแปรธาตุมันจะยาวกว่าอาชีพอื่นหน่อยเพราะว่ามันค่อนข้างเล่นแล้วมีเงื่อนไขเยอะนะ ส่วนนินจาซามูไรเนี่ยไออาชีพพวกเนี้ยไอนักดนตรีนะผมสามอาชีพเนี้ยจะเล่นง่ายกว่าเขาหน่อยแล้วก็ของบิวบิวตามเขาได้เลยนะซึ่งผมยังไม่ได้ปั้นนะจะมีแค่นินจาที่ผมกับนักดนตรีที่ผมปั้นไว้ นี่ก็ลองไปบิวแล้วก็ไปดัดแปลงเอาไว้เล่นเองนะผมผมก็ให้เล่นแบบพื้นฐานของผมในความชอบผมนะเออ นักแปลธาตุก็ ถ้าเทียบไอ้สี่อาชีพเนี้ยอาชีพไหนโหดสุดผมก็จะให้นักแปลธาตุนะเพราะว่า คือคือไม่ใช่ว่ามันเก่งสุดแล้วว่าเล่นง่ายสุดนะมันเป็นอาชีพที่ทำ damage แล้วก็ไม่ต้องไปหักหักลบกับเกาะไงมันดีตรงนี้แหละก็คือส่วนใหญ่บอสหลังๆก็จะมีเกาะหนาเกาะอะไรพวกนี้แบบมันค่อนข้างน่ารำคาญมากอะเกาะม่วงอะไอเกาะม่วงนี่ก็น่ารำคาญสมัยก่อนที่เราเล่นนักฆ่านะผมติดเกาะม่วงทุกคนนะ มันตีไม่เข้านะผมเกาะม่วงนะเออแต่ถ้าเจอสถานะเข้าไปเนี่ยคือแบบเหมือนเหมือนขี้เลยนะผมเพราะมันมันเข้าตลอดนะมันไม่หักลบนะเกาะม่วงเนาะ เกาะม่วงนี่คือยังไงไอเกาะม่วงก็คือเป็นเกาะที่ก่อนมันจะตายก่อนบอสจะตายนะผมมันจะมีโล่สีม่วงๆมาบล็อกนะผมซึ่งมันจะทำให้ damage ที่เราจะทำอ่ะมันลดลงนะผมและลดเยอะด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งผมจำไม่ผิด จากตีเป็นหมื่นๆเนี่ยอาจจะตีเหลือหลักหลักพันเออหลักพันก็กว่านะผมมันน้อยมากนะมันแทบไม่เข้าเลยนะผมการที่จะปิดดอได้จริงก็ต้องแบบ ทำ stack ให้ดีนะก็ประมาณนั้นนะสำหรับเกาะม่วงก็เป็นเป็นพิษเป็นภัยสมัยก่อนแต่ณปัจจุบันไม่น่าไม่น่ากลัวแล้วผมน่ากลัวคือกล้าค่าต้านสถานะของบอสเยอะ เออบอสใหม่จะมีพวกค่าต้านสถานะเยอะก็ต้องระวังกันไปด้วยนะแล้วก็ปรับใช้กันนะผมว่าเออจะไปเล่นยังไงเนาะ ก็ในบรรดาสี่อาชีพนี้นะผมนิยมอาชีพไหนสุดน่าจะเป็นนินจานะผมที่ที่น่าจะเห็นเห็นนะนินจากับนักดนตรีนะสองอาชีพนี้ลองมาก็เป็นซามูไรกับแปรธาตุไล่ๆหลังนะผม แต่ช่วงหลังเนี่ยช่วงตั้งแต่แบบไอ้โดนระเบิดเซิร์ฟไปนักแปรธาตุอะคนกลับมาเล่นกันเยอะเพราะว่า ด้วยความที่มันมีคนออกไปอวยกันเยอะนะแต่มันเก่งจริงๆนะยอมรับนักแปรธาตุ ผมยอมรับว่านักแปรธาตุค่อนข้างจะเก่ง กว่าอาชีพอื่นๆแล้วก็เด่นในเรื่องทำ damage ค่อนข้างแบบ ฝนฝนพิษอ่ะโหโคตรแรงงานแล้ว damage พิษอ่ะ ก็นั่นแหละครับก็ลองไปพิจารณากันดูว่าเออเราจะเล่นยังไงอะไรยังไงนะผมพิจารณากันเอาแล้วก็เลือกเอาผมก็แค่แนะนำไอ้แนะแนวแนะนำ <laughs> สักอย่างหนึ่งให้ผู้ชมหน้าใหม่ๆเข้ามาแล้วก็มาเล่นเล่นเกมอยู่หน้านะผมก็อยากให้คนกลับมาเล่นเยอะๆนะ ถ้าบรรยากาศบรรยากาศเก่าคือคืนผมก็จะกลับมาเล่นแบบเต็ม steam นะตอนนี้มันไม่มีอะไรทำจริงๆ หรือผมไม่อยากทำอะไรมากกว่านั่นแหละผมก็เลยแบบไม่รู้จะเล่นอะไรดีนะเข้าอยู่หน้าผมก็แบบวน loop เดิมๆอ่ะไม่เวลก็เดิน quest quest นี่ผมยังไม่ได้เดินเลยคือผมไม่ค่อยมีไฟในการเล่นเท่าไหร่นะตอนนี้นะ ต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนๆท่านผู้ชมที่แบบติดตามมันมานะผมว่าอยากดูคลิปนะผมก็จะลงคลิปทีนึงแบบ ถ้าวันหนึ่งผมว่างผมอาจสองสองสามคลิปนะผมแล้วก็เก็บไว้ลงลงลงนะแต่ถ้าคลิปหมดเนี่ยก็เว้นเป็นอาทิตย์เลยอย่างล่าสุดนี่ผมไม่ได้ลงเป็นอาทิตย์เลยต้องขออภัยจริงๆนะผม ก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนเราก็นะผมฝากคนละกดไลค์นะผมคนละหนึ่งไลค์แล้วก็ subscribe ก็ได้นะผมสำหรับคนที่ไม่เคยกดนะผมก็แวะเข้ามาดูช่องเราอะก็มีข้อมูลต่างๆเคยทำไปแล้วก็ลองย้อนๆดูเอานะผม ส่วนรีวิวอาชีพเนี่ยต้องค่อยๆทยอยนะผมเพราะว่ารีวิวอาชีพมันไม่ใช่ว่าผมจะทำนึกอยากทำแล้วทำได้เลยนะไม่ว่าจะของจะเวลผมก็ต้องทำรอไว้ใช้เวลามากเดือนหนึ่งผมให้คลิปหนึ่งก็โอเคนะผมว่าเออ สำหรับคนอื่นอาจจะทำไวนะด้วยความที่แบบมีเวลาว่างมากพอแต่ผมไม่ว่างเหมือนแต่ก่อนนะผมสมัยก่อนผมก็นั่งเล่นเกมไม่เสียผมก็มีเวลาว่างทำคลิปได้รัวๆเดี๋ยวนี้ผมไม่มีผมต้องทำงานด้วยไง โอเคก็คลิปวิดีโอนี้ผมยี่สิบนาทีแล้วก็ ไม่อยากให้นานกว่านี้นะเออเดี๋ยวมันจะยาวหน่อยก็เอาไปเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะผมอย่าลืมติดตามกันนะผมสำหรับใครที่อยากเป็นสมาชิก ช่องเราก็สามารถสมัครได้แล้วนะผมสีเขียวๆนะเออลองสมัครดูนะผมก็มีสติกเกอร์ ไม่ใช่สติกเกอร์อีโมจิช่องเราประจำช่องเราก็ใช้แล้วก็อาจจะได้ดูคลิปก่อนคนอื่นเขาด้วยนะผมแล้วก็ สิทธิพิเศษอะไรผมยังไม่รู้อะยังทำไม่เป็นอะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเอาไว้เจอกันใหม่นะผม บ๊ายบายครับ